Great Wall Motor ยกทัพตีซ้ำเตรียมปล่อย SUV ขนาดเล็กลุยตลาดภายในสิ้นเดือนนี้ หลังจากที่พึ่งปล่อย Ora Good Cat ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าลุยตลาดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นที่สอง รองจาก haval h หก ที่ถูกปล่อยทำตลาดเป็นรุ่นแรก และรั้งตำแหน่งแชมป์ยอดขายสูงสุดได้ สอง เดือนติดต่อกันในประเทศไทย ในกลุ่มรถยนต์ Compact SUV ซึ่งตามแผนเดิมของ Great Wall Motor นั้น คือจะมีการเปิดตัวรถยนต์ สี่ รุ่นใน สอง แบรนด์ โดยในตอนนี้ได้เปิดตัวไปแล้วแบรนด์ละ หนึ่ง รุ่น และถึงเวลาแล้วที่รุ่นที่สามจะได้เวลาเฉิดฉายในประเทศไทย สำหรับรถยนต์รุ่นต่อไปนั้นคาดว่าจะเป็น haval jolion ซึ่งชื่อจริงออกเสียงว่า Jolion โดยก่อนหน้านี้ทางเราได้ออกเสียงผิดมาตลอด สำหรับ haval jolion นั้นเป็นรถยนต์ SUV ที่จัดอยู่ในกลุ่ม B segment โดยมีคู่แข่งหลักในไทยก็จะเป็น เอ็ม จี แซด เอส Toyota Corolla Cross และ Honda เอช อาร์ วี เป็นต้น ความโดดเด่นแรกของรถนั้นคือขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าคู่แข่ง โดยความยาวของตัวถังนั้นอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Corolla Cross แล้ว haval jolion จะมีความยาวมากกว่า ระยะฐานล้อที่ยาวกว่า ส่วนความกว้างของรถนั้น Corolla Cross จะกว้างกว่าเล็กน้อยที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตร สำหรับในเวอร์ชันต่างประเทศนั้น การดีไซน์ภายนอกตัวรถจะมีความคล้ายกันกับรุ่นพี่อย่าง haval h หก โดดเด่นด้วยกระจังหน้ารังผึ้งทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ข้างละสี่ดวงเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในโคมเดียวกัน หลังคารถเป็นแบบกระจกพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ เสาอากาศแบบครีบฉลาม กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถติดตั้งล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ด้านภายในนั้นมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยสีโทนอ่อนแบบทูโทน เบาะนั่งเป็นแบบหนังสังเคราะห์ ฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง เบาะหลังปรับพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบกลมปรับได้ สอง ทิศทาง สวิตช์เกียร์แบบหมุน พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮล ตำแหน่งเหนือสวิตช์เกียร์เป็นแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์และควบคุมส่วนกลางขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนหน้าจอแสดงผลการขับขี่นั้นเป็นแบบ Full Digital ขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมติดตั้งจอแสดงผลอัจฉริยะ Head Up Display แบบสีเต็มรูปแบบหลังพวงมาลัย ที่สามารถแสดงข้อมูลความเร็วของรถและอื่นๆระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกซ้ายขวา และช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น haval jolion จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch เจ็ด Speed ขับเคลื่อนล้อหน้า ปรับการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบ ได้แก่ Standard Sport Economy และ Snow สำหรับราคาจำหน่ายของ haval jolion นั้น ทางเราคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆไม่เกิน เจ็ดแสน บาทในรุ่นเริ่มต้น เนื่องจากว่าผู้นำในตลาดอย่าง เอ็ม จี แซด เอส นั้น มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดการณ์จากข้อมูลที่เรามีเท่านั้น หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง